เร็วเร็วเร็วหลวงพ่อเร็วเร็วยืดยืดยืดไฟเร็วเร็ว
มา
เร็วเร็วยืดเร็วเร็ว
อยู่ใส่วะ โทโทมาสร้างเวทในบ้านดอนย่างบ่อยู่ซุมกินเย็นยังไง
ไม่หยังไม่หยังหลวงพ่อหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
คือพ่อบอกผมมาทางนี้ป่ะนี่
เนาะ
เอา มันเกิดอยู่ดอนไหน
โอ้ยอยู่ดอนป้าเป้าหุ่นเนี่ย
พูดล่ะ
โอ้ยมาหยังกะสัน
นี่ดอนป้าฝ่ายเด้อครับไก่กัน5
เอานี่
กิโลเด้อ
โอ้ยกลับขึ้นกลับขึ้น
ป้าขึ้น
เอาคนละดอนติ
ไปกลับขึ้นกลับขึ้น
โอ้ยบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
เนี่ย
ทำพิธีอยู่นี่ถ้ามันมีเดี๋ยวมันมาเอง
โอ้
บ่ต้องห่วง
แม่นบ่ล่ะ
ทำพิธีเรียบ
เท่าหน้าอ้าวน้อย เอาสายสิญจน์มา
โอ้ชาสิ หาหมองอยู่
โอ้โธ
เอา
ว้ายเสียข่าวตัวนี้แม่
วันนี้ละมันจังมัน
แก
โอ้ยพ่อกระเทือนคือพ่อลวดสลิงพุ่นสนะ
อันเลี้ยวๆผมยืมไปลามกล้วยเนี่ยนะหลวงพ่อ
โอ้ยเหยืด กูสมาบ่มั่นใจผู้พามาปราบเสบูเว้ย
เสียใจแล้วหล่นแล้วบวชหลายพรรษาแล้ว
เสียโลดหน้า
ไปกูมีลางสังหรณ์บอกเหตุ
ไม่หยังเยืด
จัก
จากคือกระเทยที่หลงทางนี่ล่ะ
สุนักขตังสุมังคลังสุปปะทังสุหูจิตตัง
เบ้ย
ขโนสุมุหุโต
โอ้ยเนาะ
โอ้ยทองคาถาคือแท้วะเออเขามานั่งทั้งพี่หลวงพ่อนั่งกลางเฮ้ย
ห้ามออกจากสายสิญจน์
เอา
ครับ
พูด
กระโหลกใจใส่สินไปหยังหลวงพ่อ
ออกจากสายสิญจน์บ่รับรองความปลอดภัย
จ้ะน้องพ่อ หยับมาในหยุด
มันหยังมาแล้วเจ้
แม่นหยังเดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยหยังมาเฮ้ยแห้งแท้ขนาด
โอ้พอเสียอ่านคาถา
เอาเออขนาด
เอาเสียงผาบม่านตัวนี้
โอ้ป่าม่าน
โอ้
โอ้ยเนาะ
ห่วย ออกจากสายสิญจน์ได้บ่น้อฮะเนี่ย
เอาได้โอ้ย
เดี๋ยว
หลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดสายสิญจน์รอดสายสิญจน์
โอ้แมนอยู่
โอ้ยจัก
โอ้ย
โอ้ย
แม่งอีก
ทำนี่ก็เฮ็ดดิ
โอ
โอ้ยเนาะ
เออ้เอา
คาฮ้อนแล้ววะ
เออบ่แม่นตัวหมานมืออื่นนี่ติ
เออตัวหมานมือคายกคู่
พ่อสอไดน้อเนาะ
แน่เนาะ
เดี๋ยวสิไว้ถ้าเบิ่งพ่อสอก็เก็บไว้ในไฟ
หมดย้อนแนวเดียวนี่เอาเร็วๆ
แม่นแท้วะแห้งแท้เนาะ
ให้แท้เนาะหลวงพี่
กินมากกว่าเลยไหม
เหม็นให้เว้ย
เหม็นตึงเลยกินกระสือแมงเหม็นแท้วะ
เฮ้ยบ่แม่นกินกระสือ
ไม่ยังสัน
กินหยังคัน
พอตด
โอ้ยถ้าพ่อมันถือกินแต่มาม่านดอก
เอ้ย
ห้วยหลวงพ่อ
For this
หลวงพ่อ
อะ
มาคือยังงามเขาเจ้าภาคบอลในไอทีวีแท้
เนาะ
โอ้ยบอกโอ้โธคาถามาแปลงสันนบัด
ครับแม่นแท้
เฮ้ยห่วยว่าซอยกันในเด้อหาว่าได้
ครับ
เอา
เฮฟรีเอฟอร์สเอฟ
Every eight eight no
ซิส เฮฟู
oh yes oh yes oh yes
ออดิฟิออเพลส
oh yeah โอ้โอ้มาแล้วโอ้ my god
ดาว
หลวงพ่อมาแล้วเดี๋ยวละนี่ละนี่ละ
ใส่
กลัวแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้ หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อ
เอา มาซี่นาคอยคือคอยเป็นนีเจ้าแต่ ว่า เอ้ ยายทองคำ ยายทองคำ เศร้าเป็นซะไปหยังกระเสือ เศร้าซา
โอ้หลวงพ่อ
อย่าเป็นทอ
หลวงพ่อว่าอีหยังนึงหัน
บอกเราเศร้า
โอ้ย
โอ้ยบอกก็บอกง่ายโพด
ว่าเต้
คันบอกง่ายปะนี่ก็บ่นั่งบอกอยู่สารวัตรพุ่นสนะ
ย่างมายังไกลปะนี่
โอ้โหมันเห็นตอนเห็นตัวปะนี่ถึง
โอ้ยก็สันสิไปม่วนมาดูเนาะ
โอ้แสดงไว้แก้แดงมาก นี่ ข้าวสารเสกมา
ขอสารเสก
โอ้สบายมาก
ก็สารเสก
คันมีข้าวสาร
ห้อยคาถาอยู่
เสกใส่ก็ได้ขนูจักซ้ำนี่
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
เอฟลิเอฟลิ
หลวงพ่อ มันบ่แม่นข้าวสารเสกตัวน่ะข้าวหนึ่งแล้วตัวนั่นน่ะ
เอ้าเมื่อวานคือเป็นข้าวสารอยู่
โอ้ยนิดน้อยลักเอาไปมาหนึ่งแต่
อดีตมันมานี่แม่
โอ้
คาถาเราดีอยู่ดอก
เด้อยายทองคำเอ้ยอย่ามากวนลูกกวนหลานกวนบ้านก่อนเมือง
เกาะกันไว้
ไปอยู่ปลาเล่าคล้องถาป้าหยาคล้องกินเด้อยายทองคำเด้อป้าเอ้ย แล้ว
โอ้
กู้สายสิญ
อดจะว่าเนี่ยเฮ้ยก็หยุด
สบายมาก มันปราบบ่ยากเด้อนี่คันเห็นตอนเห็นโตปานนี่
โอ้ครับครับครับ ครับนิมนต์ออกก่อนผมสิเอาสายสิญจน์กับบักยืดดอก
มา อยากหัวด้วย
ไปเร็ว
เอาหน่อยหน่อยไปนิมนต์มนต์เลยมนต์เลย
ไปเร็วเร็ว
มันสบายมากเลย
กูสายสิญจน์เร็ว
โตเป็นบ่ไอ้ไม่ใช่สิบโตปราบ
ไป
อยากให้รู้ฤทธิ์
ยาก
เออหอนบ่เลิกบ่แล้วแถมหมานี่แหม
ว่า
ไป
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ไปหยุดไปสายสิญจน์
หลวงพ่อ มาอีกแล้ว
โทษโทษ เอา เฮ้ย เอาเจ้าเดี๋ยวเจ้าบ่เลิกบ่แล้วฮะเนี่ย ไม่หยังล่ะ
ว่าแล้วจ้า
เออ ไม่หยังแล้ว
ถงหยังละแหลม
โอ้ถุงข้าวสารแหละหลวงพ่อมันเครียดว่าหลวงพ่อเอาข้าวหนึ่งให้มันน่ะ
ดีแล้วดีแล้วจงไว้ธรรมา
โอ้ย
โอ้โถมาสร้างบ่เลิกบ่แล้วถึง เน้น เอาคุ้ยธนูมา
กล้วยธนู
สบายมากพอมีหลายวีซ่าตัว
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อ เดี๋ยวกระป๋องเบียร์สร้างตัวได้ไหม
โอ้เดี๋ยวพอเสกสร้างให้เป็นคุ้ย
เอ้า
โอ้ยกู
แมนบอล่ะ
โอ
เริ่มสิถอดใจแล้วล่ะ
้ กินแล้วภาคภูมิใจ
วิชาแล้ว
โอ้ยบ่เป็นเอ็ดคาราบาวได้ดิแม่มาปราบกระสือได้ดิแม่
โอ้ เอฟลิสเอฟลิสเฟลิสคอฟลิสคอฟลิสฟอช
เออนั่นน่ะ ใจ
มันแม่นแนวบ่หลวงพ่อเอาคุ้ยมา
นี่แหละ
พ่อเอ้ย
เฮ้ยไป
หลวงพ่อ
กินแล้วภาคภูมิใจ ควายเมืองไทยเลี้ยงเอง
อย่ามาภูมิใจอยู่หยังหนีเบิ้งหลวงพี่ซอยผมเนี่ยพูดละ
เอ้า
หลวงพ่อเอาดีเถอะ
ขึ้นไปยัง
ผมหลาผมจือแล้ว
ลาบชื่อหยังเราเนี่ย
โอ้ยกับตอนบวชใหม่ๆพลเนาะมันไล่อยู่ตรงหน้าเอาดี
หวยมามาคุ้ยข้าถาข่อย
โอ้ยมันกระชื่อกันตัวข่อยได้กระได
เอาหิมาโลดนาลงมา ไอ้คุ้ยธนูลูกพ่อ เดี๋ยวนี้มันมีผีสางนางไม่มาก่อกวนหมู่บ้านดอนยาง มันอยู่ทางไหนรีบไปจัดการมันนะไอ้คุ้ยธนูลูกพ่อไป
เร็ว
อุ้ยมาใส่ง่ายแท้
สบายมากฟังเสียงเอา กู้สายสิญจน์
ชะชะ
กู้สายสิญจน์
เสร็จก็รอเลย
กู้สายสิญจน์สบายมาก มา
ไปไปไปเร็ว
อย่าขวาตัวกันคุ้ยธนูเลย
กูใช้กินเลยแต่
เร็ว
กูมาไป
มาเร็วๆเนี่ย
ทำพังมันเร็ว
นี่นิมนต์ออกก่อนเลยครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่อมันมาอีกแล้ว
แม่มันหยังเอก เฮ้ย ว่าแม่งอ่ะ
มีหลวงพ่อ คุ้ยโตบักใหญ่บักเตไหมมันกินหมดเหลือแต่หัวคอรอ
แม่
โอ้
โอ้แท้วะ
แหลมแหลม
ครับ
ลิ้นลิ้นลิ้น
เอาไปยังลิ้นอ่ะ
จงไว้แต่ใส่จังหัน
โอ้ยนั่งเก็บมาห่วงยัดลิ้นเสยอยู่
โทษโทษมันบ่ย่านบ่กวยลิมะคอยเองบาดนี่
หลวงพ่อจะออกจากสายสิญ
สายสิญคอยตัวเดียวนี้ไหม
ว่าใจกูมาอยู่กับเนี่ยกับชิงละ
เน้น ลูกประคำ108มา
กันเฮา
โทษโทษมาสร้างอยากเห็นฤทธิ์หลวงตาเสยเถอะ ว้ายคล้องข้อปั๊บนี่ไม่เป็นจุลไม่จุลแล่ เดี๋ยวเป็นไฟลุกพรึบ ต้องห่วงว่ะ มาเลย มาเลย โอ้ นี่ล่ะให้เห็นตัวจ้าจ๋าจังสี่ล่ะเนี่ยคอยดู อย่าเด้อพระเด้อ รอมารอมา เอฟเฟร เอฟเฟรเอฟเฟรเอฟเฟร เอาพระ
ไว้ ผมบอกแล้ว โอ้ยหลวงพ่อของรถ
เอาเน่น ไปคล้องเจ้า เอาเลย นี่เดี๋ยวไฟใหม่เลยบ่ต้องห่วง โอ้ ลูกประคำ 108 ก็บ่อยู่
มันคือบ่ไหม้หลวงพ่อ
น้อย แผนการขั้นสุดท้ายมา <coughs> เก็บสกอร์ไว้ อย่าหยอก อย่าหยอก เอาอาดิดาสมา
เอาเลยหลวงพ่อ เอาเลย เอาเลยหลวงพ่อ
ปล่อยใส่แล้วเด้อเถาะ <coughs> ยายทองคำ นี่คืออาดิดาส เจ้ารู้บ่ น้อย น้อย ชีพจรลงเท้า
ไปเลยเกียร์ 8 เกียร์ 8 บ่ต้องผ่อน
ไป ไปเลย
เกียร์ 8 เกียร์ 8 บ่ต้องผ่อน
ไป ไปเลย
บ่ต้องดับแม่งดับ
แน่ มึงดับเป็นหยัง
ดับแม่งจังไหนล่ะ มันมอดเองอะ
รถมอดเอง วาย เบิ่งน้ำมันก่อนแล้ว เป่าถังแหลม เป่าถัง โอ้ย เป่าแม่งอย่างตัวสูงแถวเนี่ย เร็ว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  สตาร์ท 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 กูเบิ่งทางหลังให้ เร็วเร็ว เร็ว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  มันมาแล้ว มันมาแล้ว
สงสัยหัวเทียนบอด
มอไซค์ไผน้อมาฝากไว้นี่เนาะ พ่อออก โยม ยืมมอไซค์กลับวัดเด้อ
แล้ว ไป หลวงพ่อ ว้าย ไป มึงเอาถังขยะ อบต. เพิ่นมาหยังกินเนี่ย
จักแล้ว กูเห็นกูกะแล่นมันถือมาแม่มันหลุดเลย
โอ้ย เพิ่นสิด่าเฮาแล้ว
หลวงพ่อไปทางไหนหยุด
เขาบักแหลมอยู่ไหนวะ
แหลม
นี่แม่
หลวงพ่อ น้อย โอ้ย อยากสั่งแมงเถอะวะ พอไปถ่ายอยู่วัดหยุด เอา ลูกเขาอีบ้าหมูไอ้บ้าตาคนกู ลี่แม่มันถังขยะนี่เหรอเว้ย
ว้าย ว้าย ถังขยะแม่งยังย่างเป็นวะ กูก็เงือดเลยเว้ยรีแม่เนี่ยนี่แหละวะ บายบายเธอจ๋า
ยืดไปหลวงพี่หลวงกว่า แม่งมืดแต่ว่า หอน้ำพองยังล่ะ เอานี่ละเว้ยปลอดภัยละกว่า
เออยังแง่กูยังแง่กู
โยม พระ เณร โอ้ยไปทางใดเนาะเนี่ย อุ้ยคือมันบ้าแล้ว โอ้ ถังขยะ อย่ามองข้ามความปลอดภัย
เออยังแง่กู
โอ้ย
บอกว่าจะแง่กูจะแง่กู ไอ้เสียเลี้ยงมึงนึงหันนะ อีแม่งเอ้ย บอกว่าจะแง่จะแง่มันห่อนวะ แน่ผู้ใดอีกเอา เยือด โอ้ยหามเอ้ยแต่ว่ามันห่อนเด้อ แม่งบัด ถุงยังนั่นเนี่ย
กูวานสิบ่มีคนแย่กู ยังมีคนอยู่แต่ ยืดอย่าไปแป้งแม่งกูฮ้อนน่ะ
อย่าไปแน่มันฮ้อน
เน้นหน่อย อย่าว่า หลวงพ่อไปไส
นั่งน้ำ
พ่อแบบ มึงเคยเห็นดวงยามมันจะขึ้นจากฮูบ่ ลักษณะเดียวกันอยู่เนี่ย
โอ้
นิมนต์
โอ้ หลวงพ่อ หลวงพ่อ มนต์เลยหลวงพ่อ
โอ้ย โอ้ย บ่เคยแล่นจักเทื่อ ป๊าด มาสั่ง
บ่นั้นว่าซั่นถามหาตะผู้แล่นกันกันสะพอสะพอละแม่น
โอ้ย
ว่าติ
โถโถ บ่เคยหยาบเคยมึนปานนี้จักเทื่อ ผีก็ได้
ปานนั้นละว่าเจ้าของกระดอกกระแด่
โอ้
ลางสังหรณ์กูตั้งแต่ที่แรกกูตึงสีเสียก ตั้งกระป๋องเบียร์
โอ้
หมวดเจ้าคือสิฮ้อนคือสิอังเนาะ
มันก็เลยแม่นแล้วหลายคนเด้อ โอ้ย เอ้า โทษ โทษ โทษ
เดี๋ยว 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 หลวงพ่อเอามานำกันจักคนก่อนเหรอ
มานำกันจักคนติ
ครับ
เอ้า พระเด้
เอาพระไปวัดแล้ว
หลวงพี่มันขี่มอไซค์เข้าวัดแล้วครับ
โอ้
ขี่มอไซค์เข้าวัดแล้วครับ
ได้ยินเสียง
เอามอมสารเข้าวัดแล้ว
ครับ
มอมสารเข้าวัดแล้ว ก็เหลืออยู่ห้าเท่านั้นแล้ว
โอ้ นับเบิ่งในแบงค์หลวงพ่อว่ามันกองเอเล่อยู่ในหั้นเด้อ
เอา ก็นับแล้วก็ข่อยนี่ หนึ่งเณร สองนี่ สามบักยืด สี่ไฝ ห้าเพิ่นพุ้น ห้าพอดี ห้าพอดี
หลวงพ่อ เดี๋ยวผมถามเนี่ย เพิ่นมาแต่ไสอีก เพิ่นใดอีก
เอากะเพิ่นที่ห้าแล้วล่ะเนาะ
คือว่าหลวงพี่สารเข้าวัดแล้วเอา
เอากะเพิ่นที่ห้าเด้
เพิ่นที่ห้า นับใหม่แน่นะ อันข่อยนี่อย่าเศร้าเถอะเว้ย
บ่นับข่อยนี่มันสิได้อยู่นำหมู่ซั่น
นับหนึ่งเลยเจ้านั่นหลวงพ่อ
โอ้ หนึ่งจากข่อยติ
แม่นแล้วหลวงพ่อ
เอาหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เอา เอ๊ะ ข่อยนับไปว่าหนึ่งคือจังห้าอยู่วะ เอา นับมาแต่ทางพุ้นน่ะนะ
หนึ่ง
สอง
สาม สี่ ห้า
หก
เออ ไป กูพอแล้ว กูพอแล้ว
แม่นแท้ แม่นแท้ กูหัวก็หาพ่อ
แม่น
บ่ได้ไหม แม่ใหญ่ทองคำปลอมเป็นหลวงพ่อมานำเฮา
เออ ไล่หนีเลย ไล่หนีเลย โตเศษอ่ะ
หนีเลย โตทด โตทด ไล่หนีเลย โตทดอ่ะ
โอ้ย อย่าเว้าให้ข่อยย้านเจ้าของเลยแม่เว้ย บ้า ข่อยนับไปมันห้าอยู่ดี
นับใหม่มึงมา เอา
เอา นับใหม่นะ เอาหนึ่ง
สอง สาม สี่
ห้า
หก
เอ้ หก มันมาใส่ว่าหก
แม่ใหญ่จะมาฮอดเติง
เอ้า แม่นไผล่ะไฟ
แม่ใหญ่ทองคำ
ยายทองคำ
เป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบสุดท้ายแล้ว